ทำบุญต้องมีไว้ถ้าสบายเสียใจเอ้ยสาธุ
ปี
อันนั้นแม่จี แม่กง เพิ่นหมู่เจ้าเฮ็ดได้อันพวกนี้ก็ขอหอยขอแขนน้ำเด้อ จะแม่นอ่อนซ่อนตุเจ้าจะแม่นตุเจ้าเฮ็ดได้คักอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
โอ้ยแกเป็นเฮ็ดได้คักเนาะมาให้สุปีสุปี
เนาะ
เนาะเอามาให้ทุกปี
จ้า เอาน้ำกันล่ะเนาะเบิ่งกันไป
ทุกปี ปีวังหันเพิ่นเฮ็ดสิ้นเนาะจะแม่นอ่อนช้อนยังนุ่งเท่าซุมื้อ
จ้า
นุ่งบ่ได้ก็คือพ่อโอ้จะแม่นเขาเจ้าดี
ไป มือนี่สิมาทำบุญพี่น้อง ทีมงานสายลุยเฮ้ามือนี่สิ มาทำบุญ เอาได้ของเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆน้ำใจเนาะ
น้อยๆดอกน้ำใจ
น้ำใจของฝาก
ไม่ฝาก
เอามาฝาก พวก แม่ ไป ทีมงานเฮาทีมงานสายลุยพี่น้องนอกจากสิดูแลทั้ง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พวก เฮ็ดปราสาทเพิงกินแล้วเฮาก็ ไปซื้อของ ฝากเล็กๆน้อยๆมาหา
ฮะบ่มีไอ้เนาะเข้าเจ้าเนาะ
ยาเพิ่งใช้ฟ้อน มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพาน ใจ ไป ตัณหาห่วงนักห่วงทรัพย์ห่วงบ้าน ไป ไม่ได้ ตัณหาผูกพันห่วงอันพัน ห่วงลูกห่วงหลาน จะได้ไปนิพพานทำภพสามยังหนุ่มสาวน้อยหน้าตา ให้งามแล้วทุกประการแก่เท่าหนังยางแต่ล้วนเคียงเม็ดเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเข็นใจให้ร้อนให้เย็นเมื่อยครบทั้งตัว ขุนคิ้วก็ขาวในตาก็มัว เส้นผมบนหัว ดำแล้วกลับงอกหน้าตาเว้าวอก จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โลยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอน สอนภาวนา ผ้านี้จังผ้านั่นตาเราท่านเกิดมาตั้งแต่จะตายผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้น ตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้าหนีเขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่าผู้พองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเบาไป เขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ใสเขียวเหลียวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมา แย่งกันกิน ดูน่าสมเพชกระดูกเราเอ้ยเลือดไหลแผ่นดินแรงกาหากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นนิพพานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเรากันเห็นแต่นกเขาจะเจ้าเรียกกัน เห็นแต่นกแสกเขาแยกเรียกตัว เห็นแต่ฝูงผี เราให้หากัน มนุษย์เราเอ้ยอย่าหลง เลยไม่มีแก่นสารอุตส่าห์ทำบุญค้ำจุนเราไว้จะได้ไป สวรรค์จะได้รับพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพาน อาหังวันทา นิสา ปัจจโย อาหังวันทา นิ ปัจจโย โหตุ
ว่าไปเลยคือเนาะ
ขอแผ่ เมตตาหลวงเอาแม่
สัตว์ทั้งปวงมีนานา
สัตว์ไป บินบนฟ้า สัตว์ปูป่า มีรังเก สัตว์เป็น สัตว์เป็นจงอยู่เย็นสัตว์ตาพร
แม่นบ่ล่ะแม่
แม่นพูด
บอกขึ้นไม่ก่อนได้
ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ไปบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพสัตตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น ขอให้เป็นสัตตาพร สัพเพเทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน ผู้ข้าพาลงทอน ขอวิงวอนอยู่ทุกวัน สัพเพปุคคลา มนุสสามารวมกัน จิตใจโลภะ อภัยกัน มีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพปุริสา อิริยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวร ขอให้เวรอยู่วิสัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่าหนีไปมาลาวี สัพเพปุริสา พวกปีศาจอาหารกิน พวกมีน้ำตาริน ไม่ได้กินทรมาน สัพเพ พวกคนเขาของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพามาลัยให้พ่อแม่ทำบุญไป ทำบุญต้องแล้วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย สาธุ
ต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย
จบ มาหยังเหรอ
มา
จบ
ก็มาอ่อนซ้อนแหละเนาะ อยู่ บ่แม่นอยู่เล่นๆ บ้านมาอยู่นอนเว็นบ่แม่น มาท่องมาจำ โอ้ย มาปฏิบัติ
เจ้านาสิมาตอนสวดอิติปิโสเนาะ
ติ
บ่
เมียล่าแล้ว เมียล่า
อันผู้ข่อยฉันเขาเว้นน่ะ ผู้ข่อยท่องได้เด้
นั่งอันเฮ็ดอยู่จั่งซี้บ่ สวดอยู่จั่งซี้บ่
ว่าสวดอิติปิโสเจ้านาสิมาเนาะ ตอนเที่ยงเนาะ
บ่
ฉันเพลแล้วก็นำได้ นำแล้ว แล้วผู้ข่อยก็สิไปกวาดใบไม้
จังว่าว่าอยู่ว่าแม่นมานอนมาหยังเล่นซื่อ
ๆ แล้วนี่ผู้ข่อยก็สิไปกวาดใบไม้เด้
บ่
ยามแลงก็ทำวัตร
จบแล้ว เดี๋ยวนี้สิไปกวาดใบไม้ กวาดใบไม้แล้วสิมาทำวัตร
โอ้ย แต่อ่อนซ้อนเนาะ
ทำวัตรแล้ว
สิมาห้อยมาแขนนำซั่นดอก เฮ็ดบ่ได้
บัดที่หนึ่งข่อยนั่งเด้ สาธุ สาธุ ย่างเด้
จ้ะ สิมาขอห้อยขอแขนนำซั่นดอก ให้จองนำแหน่เด้อ จองผ้าขาวนำแหน่
เจ้าสิได้ค่ะ
เจ้าได้นำกัน
เจ้ามันหยังมาหัน
แม่ออก
เจ้าก็สิได้หลายคือเก่า
จ้า โอ้ย สาธุ สาธุ
เพราะว่าได้เจ้าบ่ถิ่มบ่ปาแม่ครู
ตาดีเนาะ เบิ่งแหน่ บ่ได้ใส่แว่นตา บาดนี้เห็นผู้ใดจดให้นั่น ใส่กันน่ะ มาเบิ่งกันน่ะ ป๊าด สมาสุดยอดคักแท้พี่น้อง
ได้ ได้ ได้เด้อ ซุมนี้ ซุมนี้บ่แม่นไผ
แล้วอันพวกบ่จดเฮ็ดจั่งใด จำเอาบ่
เก่งหมด
จำเอานำเพิ่น
ป๊าดโธ่
มีอยู่หั่นบ่เบิ่ง ผู้ใดมาดูก็ได้หลาย ผู้ใดมาบ่ดูก็บ่ได้หลาย นั่นผู้น้อยๆ นั่นมาดูกว่าหมู่นั่น
มาดู
ได้หลายกว่าหมู่
ท่องได้กับปากเลย โอ้ เออ จังว่าว่าคือจังบ่มีอันตำราคือหัวหน้าซั่นดอก
เขียนให้
เออ มีตำราจดไว้จังซี่ บัดจังใดก็พอได้เบิ่งเนาะ
บัดเทื่อมันผิดมันพลาด นี่เขียนให้เบิด
แม่น
ซุมลูกน้อง
เขียนได้ โอ้ย
นางดาวคาถาก็ได้นะ
อันนี้เอามาแต่ไสนี่ บทนี่ บทสวดนี่
คาถาอยู่ไสบ่ได้เอาให้ลูกเบิ่งจ้ะ
เอามาแต่ไส
เฮาลอกมาเรื่อยๆ บ่ หรือจังใด หรือในหนังสือ
ไสเนี่ยเหรอลูก
หรือคิดเอาเอง
เป็นแบบมันมีแบบ
โทรศัพท์ โทรศัพท์
บ่ โอ้
เขา
เขาเจ้ามีของเขาเจ้าอยู่แล้ว เพียงแต่เฮาจดมาแม่นบ่
เอามาแต่นำหลวงพ่อเคนตัว หลวงพ่อเคนจดไว้เฮา เฮาได้จดเอา
ใส่ละคาถาแม่
หลวงพ่อเคน
จักเพิ่นสิเอามาแต่ไสเนาะ
หลวงพ่อเคน หลวงพ่อเคน
โอ้
ผู้หลีมีเบิด พรเทวดาอยู่
มีเบิดทุกแนว
บ่
พรเทวดา
พรเทวดา
จะ
บ่ได้ว่าดอก
ตอนซ้อน
เป็นไหนเลยบ่ได้ว่า
บ่
ม่วนเบิดทุกแนว เพิ่นเซาให้ว่าเลยเด้ เลิกหลายอย่าง เนาะ แต่กี้ดู
โอ้ย แต่กี้ยังหลาย
เข้าพรรษา
อย่าได้ว่าราคาถูกราคาแพงต่อเนาะ เฮาให้ด้วยน้ำใจ อันนี้มี เออ ของเล็กของน้อย
แม่นออกมาซื้อก็ดีใจ
แม่น น้ำจิตน้ำใจให้กันเนาะ
บ่ได้ว่าหยัง
แม่ บ่ได้เรียกสีพวก
เขาผู้ละสองคน เขาผู้ละสองคน
จ้ะ เอาเลย เขาสิเป็นผู้ทายให้หมู่เจ้า
ผู้ละสาม
อ่ะ คอยเป็นมากก็ได้ คอยมาพุ่นไป ไปเฮ็ดนำกันโลด อย่ามาเฮ็ดคนละอันพุ่น เออ มานำกันไป
ปี
อันนั้นแม่จี แม่กง เพิ่นหมู่เจ้าเฮ็ดได้ อันพวกนี้ก็ขอหอยขอแขนนำเด้อ
ขอบุญ อย่าขอแขน
ขอหอยนำ หอยบุญนำ
จ้า
เจ้า โอ้ย สาธุ ยายกง จะแม่นออนซอนตุเจ้า จะแม่นตุเจ้าเฮ็ดได้คัก ออนซอน
โอ้ย จะแม่นเฮ็ดได้คักเนาะ
ออนซอน
มาให้สุปีสุปี
เนาะ จ้า
มาให้ทุกปี
เอานำกันล่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งกันไป
เนาะ
จ้า
ซ้อนยังนุ่งเท่าซุมื้อ นุ่งบ่ได้ก็คือพ่อ โอ้ย จะแม่นพระเจ้าดี โอ้ย
บ่ได้มาค้ำดอก พวกลูกก็ได้ พวกลูกก็ไล่แนวไล่อันนี้แม่ค้ำโลด แม่ว่ากันค้ำโลด อย่าค้ำ
จ้า ขอบคุณหลายๆ คือกัน โอเคจ้า
ได้มีขันไปได้หลายๆ ขันได้หลายขันเด้อผัวเจ้า
เอาจ้า โอ้ย สาธุ สาธุ
คือกัน คือกัน
จ้า
ได้ขันเบิดคนเลย
จ้า
เจริญเจริญ
เจ้าก็ได้คือกันล่ะ จังซี่ล่ะ ได้มาให้หมู่ข่อย
จ้า อันนี้ถ่ายวิดีโอเห็นเบิดเลยจ้า แต่ว่าทีมงานเฮา ทีมงานสายลุยสิอยู่หม่องใดก็หันมาทางพี้ก็ได้เด้อ สิได้
ถ่ายให้แน่เด้อ
จ้า ถ่าย
ถ่ายแน่ งามๆ
สวยๆ โอ้ย จะเป็นออนซอน ออนซอนเพิ่นเฮ็ดได้ ออนซอนเพิ่นปฏิบัติได้ พี่น้องเอ้ย จะเป็น
เอาคืนให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นถ่ายรูป
จ้า
เรียกว่าสายลุยบ่
จ้า อันนี้ทีมงานสายลุย ทีมงานสายลุย ทีมงานสายลุย พี่น้องมาขอหอยขอแขนนำแม่ขาวเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นทำบุญเนาะ จ้า สาธุ เพิ่นให้พร
มีความสุขความสมหวังเบิดสุคนเด้อ จ้า อยากได้หยังก็ให้ได้สมตามดังปรารถนาเด้อ
จ้า สาธุ
บุญค้ำกันไปเนาะแม่เนาะ
กลับคืนหาของอีแม่คือเก่าละ คำอวยพรเด้อ
ผู้เจ้าคือบ่นั่ง ผู้เจ้าคือบ่มานั่งพี้ จัก ก็สิปิ้นมาทางนี้ตั๊ว
สิปิ้นหลังใส่
เอาเฮือสิบังเฮืออยู่ข้างหลังเพิ่น อยู่ข้างหลังซะไป ไปอยู่ข้างหลังเพิ่นซะ มันจังสิเหลียวเห็น
วัดเทิงเขาเจ้าว่าบ่ค่อยมี
อยู่ทางหลังจังเห็นทางหน้างามงาม สีขาวๆ ตัดกับสีชมพูงามงาม
เอานิ่งๆ นิ่งๆ
ข้ามไปไหนลังเขา
หนึ่ง สอง
เด้อ เงินคำก็ไหลหลั่งเข้าโฮมเจ้าทุกคนเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุ
นั่งเฮียงกันเด้อ สามคนเด้อ ตัวสลับสี
บ่ได้กดยากติ หนูบ่กดได้ยังดี
จ้า
บ่วางผ้าพนมมือจะทาบ่ จังสิสวย พนมมือสวยๆ นะ วางผ้าไว้ตัก เอาทำที่สวยเด้อ เดี๋ยวดูกล้อง
มีแต่ผู้สวยๆ
จ้ะ ขอบคุณหลายๆ
สาธุ สาธุ
จ้ะ
เอา จบ
เดี๋ยวจะมีสลัดเนาะ ว่าสลัดกับสีเดียวกัน